สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูนิดอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เรียนเรื่องอักษรนามประเภทที่หนึ่งคือออกเสียงพยางค์เดียวคือเปล่งเสียงออกมาครั้งเดียวนั่นเองนะคะ ซึ่งอักษรนามประเภทที่มีพยางค์เดียวคือมีหอหีบนำและก็อนำยอนั่นเองนะคะ วันนี้ครูนิดจะพาเด็กๆไปรู้จักกับอักษรนำที่ออกเสียงสองพยางค์ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับอักษรนำแบบสองพยางค์นะคะ วิธีการอ่านของมันก็คือ พยัญชนะต้นตัวแรกของคำจะออกเสียงอะกึ่งเสียง ไม่มีรูปสระอะนะคะ แต่จะออกเสียงอะแค่ครึ่งเสียงนั่นเองนะคะ ส่วนพยางค์หลังหรือพยางค์ที่สองจะออกเสียงเหมือนมีหอหีบตามประสมนั่นเองนะคะพูดง่ายๆคือพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ข้างหลังออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำ เราไปดูกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้างและอ่านออกเสียงอย่างไร สำหรับอักษรนำสองพยางค์นะคะ เราจะแบ่งเป็นอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวเด็กๆสังเกตนะลูก อักษรสามหมู่ที่เด็กๆเรียนไปแล้วคืออักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำ จำไว้นะคะ อักษรต่ำมันต่ำมันเตี้ย มันไปนำใครไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงโดนอักษรกลางนำ อักษรกลางนำต่ำเดี่ยว และอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว เป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ สำหรับอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว เด็กๆยังคงจำได้ใช่ไหมคะว่าอักษรนำแบบเป็นออกเสียงสองพยางค์ พยางค์แรกจะออกเสียงอะกึ่งเสียงสังเกตนะคะ จะออกเสียงอะกึ่งเสียงแต่ไม่มีรูปสระอะนะคะ เวลาเขียน พยางค์ที่สองหรือพยางค์ข้างหลังจะออกเสียงเหมือนกับมีหอนำ ยกตัวอย่างอักษรกลางนำอักษรต่ำต่ำเดี่ยว เช่นคำว่าปรอดนะคะ เด็กๆหลายคนเรียนอักษร เอ่อ เรียนคำควบกล้ำไปแล้ว ถ้ามองด้วยตาโอ้โห เห็นรอเรือเด็กๆขา เด็กๆรีบอ่านทันทีเลยปลอด อาด ไม่ใช่นะคะ เพราะคำนี้ไม่ใช่คำควบกล้ำแท้ แต่มันเป็นคำอักษรนำค่ะ เพราะวิธีการอ่านของมันคือ พยางค์หน้าออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ข้างหลังออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำ ยกตัวอย่างคำนี้นะคะ เขียนแบบนี้อ่านว่าปะรอด สังเกตนะคะ พยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ที่สองออกเสียงเหมือนมีหอนำ คำนี้จึงอ่านว่าปะรอด อีกครั้งค่ะ ปะรอด ปะรอด ออกเสียงอะกึ่งเสียงคือออกแค่ครึ่งเสียงนั่นเองนะคะ ปะรอด ปะรอดวัดไข้ค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะคำนี้เขียนตลาดนะลูกเขียนตลาดแต่ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะเพราะเราไม่ได้ออกเสียงตอเต่ากับลอลิงไปพร้อมกันในที่นี้เรากำลังอยู่ในเรื่องของอักษรนำคือตอเต่านำอักษรต่ำคือลอลิงคำนี้จะออกเสียงสองพยางค์พยางค์หน้าออกเสียงว่าตะพยางค์หลังออกเสียงว่าหลาดออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะคำนี้จึงอ่านว่าตะหลาดสังเกตไหมคะพยางค์แรกจะออกเสียงอะพยางค์ข้างหลังหรือพยางค์ที่สองจะออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำเราเขียนตลาดแต่เวลาอ่านเราอ่านว่าตะหลาดสังเกตนะคะพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียงพยางค์ที่สองออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำค่ะไปดูกันต่อค่ะคำนี้อ่านว่า ถูกต้องค่ะเด็กๆเริ่มเก่งแล้วคำนี้อ่านว่าอร่อยนะคะสังเกตพยางค์ข้างหน้าออกเสียงอะพยางค์ข้างหลังออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำนะคะหอรออยร่อยไม่เอกร่อยอ่านว่าอร่อย อร่อยแบบนี้นะคะ ต่อไปไปดูกันต่อค่ะที่อักษรสูงบ้างนะคะ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะเรามาดูค่ะยังคงมีวิธีการอ่านเหมือนเดิมคือพยางค์ข้างหน้าหรือตัวแรกออกเสียงอะกึ่งเสียงพยางค์ข้างหลังนะคะออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำค่ะเช่นคำนี้นะคะคำนี้เขียนขนม สังเกตนะเวลาเขียนไม่มีรูปสระอะนะคะแต่เวลาอ่านพยางค์แรกจะออกเสียงอะคือค่ะและพยางค์ข้างหลังออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำค่ะหอนอโอมอหนมดังนั้นคำนี้เขียนรูปว่าขนมแต่เวลาอ่านอ่านขนมพยางค์ที่สองออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำนอหนูนะคะอ่านว่าขนมคำต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่ายังไงคะเด็กๆถูกต้องค่ะคำนี้เป็นคำสองพยางค์อ่านว่าฉลาดพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียงพยางค์หลังออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะอ่านว่าฉลาด เด็กๆเป็นคนฉลาดมากถ้าตั้งใจเรียนนะคะต่อไปคำนี้ล่ะคะอ่านว่ายังไงคะเด็กๆถูกต้องค่ะคำนี้จึงอ่านว่าถนัดนะคะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงในพยางค์แรกทะ พยางค์ข้างหลังออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำนะคะหอนออะดอหนัดดังนั้นคำนี้อ่านว่าถนัด อีกครั้งนะคะ ออกเสียงพยางค์แรกเหมือนมีอะกึ่งเสียงพยางค์ที่สองออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำคำนี้อ่านว่า ขนม ขนมสังเกตนะคะฉลาดอ่านว่าฉลาด ถนัดอ่านว่าถนัด ต่อไปยังคงต่อที่อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวอีกนะคะคำนี้ค่ะอ่านว่าสนุก อ่านว่าสนุก สังเกตนะคะพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ข้างหลังออกเสียงเหมือนหอหีบมันนำนอหนูค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่ายังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ อ่านว่าสงบ เราเขียนสงบนะคะ แต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงสงบ สะออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ข้างหลังงบออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำงองูนะคะ สงบ ต่อไปคำนี้ล่ะคะอ่านว่ายังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ อ่านว่า บางคนรีบนะคะ เห็นรอเรือแบบนี้โอ้ยมันต้องเป็นคำควบกล้ำ มันไม่ได้อ่านว่าฝรั่งนะคะ ไม่ได้ออกเสียงฝอฝากับรอเรือพร้อมกัน แต่มันเป็นอักษรนำค่ะลูก มันจะออกเสียงพยางค์แรกเป็นเสียงอะออกเสียงว่าฝะ พยางค์ข้างหลังออกเสียงเหมือนหอนำออกเสียงว่ารัง เหมือนหอนำรอรออ่างอรังไม่เอกรัง คำนี้จึงอ่านว่าฝรั่ง อีกครั้งค่ะ ฝรั่ง สรุปนะคะสำหรับอักษรนำง่ายๆเลยก็คือแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง อักษรนำที่มีพยางค์เดียวคำว่าพยางค์คือเปล่งเสียงออกมาครั้งเดียวนั่นเองนะคะ อักษรนำพยางค์เดียวมีหอหีบนำเช่นคำว่าหนู หวาน หมด ใหญ่ เหงื่อ และอักษรนำพยางค์เดียวที่มีออ่างนำยอยักษ์คืออนำยอนั่นเอง มีใช้เพียงแค่สี่คำบนโลกใบนี้นะคะ ได้แก่คำว่า ยา อยู่ อย่าง อยาก เด็กๆทำไปแล้วเมื่อวานนะคะ สำหรับวันนี้ที่เราเรียนไปก็คือ อักษรนำที่เป็นอักษรนำสองพยางค์คือพยัญชนะต้นตัวแรกจะออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์ข้างหลังจะออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าตลาด สังเกตนะคะ ตลาด พยางค์แรกออกเสียงอะ พยางค์ข้างหลังออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำ ต่อไปคำว่า ขนมนะคะ ขนม ต่อไปคำว่า สนุก สนุก ต่อไปคำว่า อร่อย อร่อย สังเกตนะคะ พยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ข้างหลังจะออกเสียงเหมือนมีหอหีบมานำค่ะ คำต่อไปค่ะ ถนน ถนน และคำสุดท้ายค่ะ สลบ สลบ ฝึกอ่านให้คล่องๆนะคะ เด็กๆ สำหรับอักษรนำนะคะ ไม่ยากกันเลย สำหรับอักษรนำของเรานะคะ เด็กๆฝึกอ่านให้เข้าใจ สังเกตดีๆว่าอักษรนำแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะ คืออักษรนำแบบพยางค์เดียวหอหีบนำ แล้วก็อนำยอ และแบบที่สองคือสองพยางค์นั่นเอง พยางค์หน้าออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์ข้างหลังออกเสียงเหมือนหอนำ ฝึกอ่านและสังเกตคำอย่าจำสับสนกับคำควบกล้ำนะคะ หวังว่าเด็กๆจะตั้งใจดูคลิปการสอนของครูนิด ถ้าใครยังงงๆ ดูซ้ำอีกหนึ่งรอบและฝึกอ่านออกเสียง วันนี้ถ้าใครอยากจะเก่งให้ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ครูนิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ